ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการสรุปคำจำกัดความสั้นๆนะฮะสำหรับทุกเลขเลยตั้งแต่เลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า นะครับใครก็ตามที่เกิดปีไหนนะฮะก็ฟังไว้รวมถึงเพื่อนฝูงหรือว่าคนในครอบครัวคนรักก็สามารถใช้คำจำกัดความนี้ในช่วงระหว่างนี้ก็ได้นะครับคือระหว่างวันที่ ห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นคำจำกัดความสั้นๆว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรใน สิบห้า วันนี้ดีหรือไม่ดีแป๊กหรือปังแล้วใครก็ตามที่ฟังแล้วก็อย่าคิดมากอย่าดราม่าเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลในการพยากรณ์หรือการจำกัดความในครั้งนี้นะครับไม่ได้เอาดวงใครมาเป็นพิเศษแต่ใช้องค์รวมในการพิจารณาเท่านั้นเองโดยใช้คำจำกัดความมาจากหมอเบิ้ลดูดวงโหราปัณยิ้มคนนี้คนเดียวเท่านั้นนะครับก่อนจะไปกันนะฮะก็ฝากด้วยนะครับว่ากดไลค์กดแชร์กด love กด subscribe ไม่พลาดการติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอเบิ้ลและทีมงานดูดวงโหราปัณยิ้มจะได้ทำคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้ออกมาเสมอเพื่อเป็นคำจำกัดความนำไปใช้เล่นได้นะครับกับทายกับเพื่อนกับฝูงทุกคนได้นะฮะและก่อนจะไปนะครับขออนุญาต intro มา การพยากรณ์ครั้งนี้นะครับเป็นคำจำกัดความที่ไม่ได้ระบุดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าคิดมากอย่าดราม่าเป็นคำจำกัดความที่คุณจะต้องรู้ไว้ว่าใน สิบห้า วันนี้ระหว่างวันที่ ห้า กันยายนจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับคุณจะเจอเรื่องในลักษณะแบบไหนเพราะฉะนั้นถ้าเจอในเรื่องลักษณะแบบไหนเกิดขึ้นแล้วก็ให้นึกถึงคำพูดหมอเบิ้ลไว้แล้วปล่อยผ่านมันนะครับเพราะมันเป็นตามดวงเท่านั้นมันไม่ใช่ตัวคุณอย่าเก็บมายึดติดนะฮะปล่อยวางมันไว้แล้วคุณจะผ่านมันไปได้นะครับใครปังใครเฮงใครรวยใครแป๊กใครเหนื่อยใครท้อถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยครับเริ่มต้นจากเลขศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เช่นเคยเพราะฉะนั้นนะครับเราจะไปอย่างรวดเร็วเช่นเคยนะฮะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นที่คุณศูนย์นะครับว่าคุณศูนย์จะเจออะไรในสัปดาห์นี้หรือว่าครึ่งเดือนแรกนะฮะก็เรียกได้ว่าคุณศูนย์นะครับจะเจอในเรื่องของความวุ่นวายไปหมดเลยนะฮะวุ่นวายกับคนรอบข้างคนรอบกายเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะมีความเหนื่อยนะฮะกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่นะฮะในเรื่องของการที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นผู้ใหญ่ก็จะคอยที่จะแบบว่าให้เรานั้นรู้สึกเซ็งรู้สึกเหนื่อยหรือแม้กระทั่งตัวคุณศูนย์เองก็หมดแรงกำลังใจในการที่จะทำอะไรต่อมันเหมือนไม่มีพลังมันเหมือนไม่มีไฟในใจนั่นเองครับจึงให้ชื่อขึ้นว่าวุ่นวายใจครับสำหรับคุณศูนย์ต่อกันด้วยคุณเก้านะฮะคุณเก้าก็คงยังไม่ต่างกันนะฮะเพราะว่าจะเจอในเรื่องของผู้ใหญ่นะครับที่แบบว่าไม่ค่อยส่งเสริมสนับสนุนเท่าไหร่เราทำอะไรเหนื่อยมากเขาก็ไม่ค่อยเห็นค่าสำหรับเรานะฮะเรียกได้ว่าทำแล้วมันเหนื่อย มากๆเท่านั้นเองทำให้กำลังใจของคุณเก้านะครับไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วใจมันเหมือนกับทำไมทำอะไรก็ไม่ขึ้นทำแล้วพยายามแล้วทุกอย่างมันดูไม่เห็นค่ามันดูไม่มีผลประโยชน์กลับเข้ามาหรือความสำเร็จมันอาจจะไม่เป็นรูปเป็นร่างก็อย่าน้อยไปนะครับตามดวงมันคือคุณกำลังไม่ค่อยมีกำลังใจนะฮะในการที่จะทำอะไรในชีวิตประจำวันจึงทำให้คุณเก้านั้นค่อนข้างที่จะขาดกำลังใจในช่วงครึ่งเดือนแรกนะฮะต่อกันด้วยคุณแปดนะครับคุณแปดนะครับจะเจอปัญหาอะไรก็เรียกได้ว่าคุณแปดจะวุ่นวายกับคนใกล้ตัวนะฮะทั้งเพื่อนฝูงนะครับคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวรวมไปถึงคนที่รู้จักทั้งหลายนะฮะที่อยู่ใกล้ตัวของคุณนั่นแหละที่จะนำพาในเรื่องต่างๆเข้ามาทำให้คุณแปดนั้นค่อนข้างที่จะต้องวุ่นวายกับคนนั้นเหนื่อยใจกับคนนี้โดยเฉพาะนะครับเรื่องกำลังใจนั้นไม่ดีเลยนะฮะคุณแปดจะค่อนข้างที่จะน้อยใจมากๆในช่วงนี้จึงถือได้ว่าคุณแปดนั้นมีช่วงเวลาน้อยใจเยอะมากๆก็ขอให้ระมัดระวังจิตใจดีๆนะครับต่อกันด้วยคุณเจ็ดนะฮะคุณเจ็ดนะครับก็ในช่วงสิบห้าวันนี้ตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงยี่สิบสองกันยายนนี้นะครับเรียกได้ว่าคุณเจ็ดนั้นจะเจอในเรื่องของการสนุกสนานนะฮะวุ่นวายจริงแต่ว่าสนุกสนานจะมีคุยกับคนรอบข้างคนรอบกายคนใกล้ตัวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะและคุยมีทั้งสนุกมีทั้งหัวเราะมีทั้งรู้สึกอยากได้ระบายในเรื่องราวต่างๆในใจจนทำให้คุณเจ็ดนั้นค่อนข้างที่จะสบายอกสบายใจมากขึ้นจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนฝูงได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างนะฮะครอบครัวจึงทำให้คุณเจ็ดนั้นมีกำลังใจในการต่อสู้ต่อก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณเจ็ดเดินหน้าต่อนะครับต่อกันด้วยคุณหกนะฮะคุณหกครับในสัปดาห์นี้เนาะครึ่งเดือนแรกคุณจะเจอในเรื่องของความน้อยใจสุดๆนะคะเรียกได้ว่าเบื่อหน่ายกับชีวิตโชคชะตาต่างๆอาจจะเซ็งและรามไปถึงการเบื่อชีวิตไปได้ในช่วงนี้และจะเจอปัญหาหนักๆเลยกับคนรักนะครับคนที่เป็นบริวารอายุน้อยกว่าได้หมดเลยที่จะอาจนำปัญหามาให้กับคุณจนทำให้คุณรู้สึกเซ็งหงุดหงิดเบื่อแล้วก็ไม่อยากจะทำอะไรเลยทำให้จิตใจนั้นบางท่านนี่อาจจะร้องห่มร้องไห้เอาได้ก็ขอให้ระมัดระวังจิตใจเข้มแข็งไว้นะครับคุณหกอย่าคิดมากมันเป็นแค่ดวงชะตาที่จะนำพามาเจอเรื่องความทุกข์ใจบั่นทอนกำลังจิตใจคุณจึงอยู่ในช่วงท้อและเบื่อนั่นเองครับต่อกันด้วยคุณห้านะครับคุณห้านั้นค่อนข้างที่จะดีขึ้นหลังจากที่เหนื่อยหน่ายมาเยอะเลยเรียกได้ว่าใครก็ตามนะครับที่อยู่ใกล้ชิดโดยเฉพาะคนรักนะครับคุณแฟนเนาะหรือบริวารนะครับก็จะมาให้กำลังใจกับคุณห้ามากๆเลยทำให้คุณคุณห้านั้นมีคุณค่าในตัวเองรู้สึกมีกำลังอกกำลังใจในการต่อสู้หรือเรียกได้ว่ามีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้จึงทำให้คุณห้านะครับเป็นคนที่มีในเรื่องของคนรักดีแต่ว่ายังคงมีความเหนื่อยใจอยู่นั่นเองนะฮะแต่นิดหน่อยเท่านั้นครับกังวลใจบ้างเล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายความรักกับคนรอบข้างก็จะดีขึ้นโดยเฉพาะกับบริวารหรือว่าคนรักก็จะดียิ่งขึ้นจึงถูกคำจำกัดความที่ว่าความรักดีแต่เหนื่อยใจนะฮะอ่ะ เรามาต่อกันที่คุณสี่บ้างดีกว่านะครับคุณสี่จ๋าฟังเบิ้ลนะฮะฟังหมอเบิ้ลทางนี้นะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะคุณสี่จะมีเรื่องหงุดหงิดง่ายร้อนใจง่ายไม่ได้ดั่งใจเยอะนะครับมีเรื่องราวต่างๆที่ออกมาแล้วจะทำให้คุณสี่นั้นรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายอกสบายใจนะครับจึงทำให้อารมณ์พุ่งพล่านนะครับดวงดาวมันปรับเปลี่ยนจนทำให้คุณสี่นั้นหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายเรียกได้ว่าอาจจะต้องมีปากเสียงหรือว่าทะเลาะกับคนรอบข้างคนข้างกายโดยเฉพาะกับคนในที่ทำงานหรือคนรักของคุณนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วใจเย็นๆร่มๆเยอะๆนะฮะคำจำกัดความของคุณสี่ก็คือดวงคนทะเลาะนั่นเองครับในช่วงสัปดาห์นี้คุณสี่จะเจอในเรื่องของดวงทะเลาะเยอะหน่อยนะหรือว่าไม่ได้ดั่งใจเยอะหน่อยก็ขอให้ทำใจร่มๆสบายๆเข้าไว้ปล่อยวางเยอะๆช่างเขาช่างมันช่างแม่งนะฮะ ต่อกันด้วยคุณสามนะฮะคุณสามนะครับในช่วงสัปดาห์นี้หรือครึ่งเดือนแรกของกันยายนนะฮะเรียกได้ว่าคุณสามจะมีความรักกับการงานที่ดีขึ้นนะฮะคนรักจะเอาใจใส่จะเข้าหารวมถึงตัวคุณเองก็เอาอยู่เนาะในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจึงทำให้คุณสามนั้นค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักและการงานในช่วงสัปดาห์นี้นะครับตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่ยี่สิบสองจึงทำให้คุณสามนั้นไปได้เรื่อยๆแล้วก็มีความสุขดีนะฮะกับครอบครัวคนรักแล้วก็กับการงานเพราะฉะนั้นคุณสามจึงได้คำจำกัดความที่ว่าความรักดีการงานเด่นครับและเรามาต่อกันด้วยผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขสองนะฮะก็คือในช่วงนี้จะเจอปัญหาที่แบบหนักหน่วงนะฮะเป็นปัญหาที่อาจจะไม่ได้หลายเรื่องหลายราวแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องเดียวสองเรื่องสามเรื่องแต่สุดท้ายเรื่องทุกเรื่องนั้นเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนักเรื่องที่น่ากังวลอยู่ตลอดเวลาจึงทำให้คุณสองนั้นค่อนข้างจะเครียดนะฮะแล้วก็เจอเรื่องการเงินเป็นหลักเลยเงินจะไม่พอใช้หรือว่าขาดมือในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่ยี่สิบสองหรือเงินเก็บนั้นจะต้องทยอยออกเยอะมากๆก็ขอให้คุณสองทั้งหลายใจเย็นๆนะครับแล้วก็เก็บหอมรอมริบจ่ายแล้วก็ใช้เฉพาะที่จำเป็นแค่สิบห้าวันเท่านั้นนะครับคุณสองจะทำให้คุณสองผ่านไปได้จึงทำให้คุณสองนั้นเป็นอย่างไรฮะตอนเช้าก็รู้สึกสบายอกสบายใจตกบ่ายเจอเรื่องราวปัญหาก็อาจจะหงุดหงิดแต่สุดท้ายก็ปล่อยวางได้นะเรียกได้ว่าคำจำกัดความของคุณสองก็คือไบโพล่านะฮะเพราะฉะนั้นแล้วทำใจสบายๆเนาะเพราะคุณสองจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายให้หงุดหงิดเข้ามาโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนาะและสุดท้ายกิจการหรืองานต่างๆที่ทำอยู่ก็จะเกิดปัญหาอยู่ด้วยให้ระมัดระวังดีๆนะครับอย่าประมาทเท่านั้นเองและสุดท้ายนะครับสำหรับคุณหนึ่งคุณหนึ่งนะครับในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่ยี่สิบสองนะฮะก็ยังคงมีเรื่องเหนื่อยอกเหนื่อยใจอยู่นะครับยังคิดมากยังกังวลอยู่มันเหมือนในใจยังไม่เต็มเปี่ยมพลังยังไม่เต็มที่ยังคงเหนื่อยอยู่แต่ว่าอาจจะดีขึ้นดีขึ้นมาสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่หนักหน่วงมาประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะดีขึ้นตามลำดับนะฮะดีขึ้นพอสมควรเลยเพียงแต่ว่าการเงินก็อาจจะยังไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอาจจะมีโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นของขวัญของฝากลาภปากลาภลอยนะฮะหรือโชคลาภต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคนหนึ่งด้วยจึงทำให้คนหนึ่งเวลาได้โชคลาภหรือมีคนมาหาก็ทำให้สบายอกสบายใจแล้วก็เลิกคิดเลิกนอยไปได้ชั่วขณะจึงเหลือความนอยหรือความเครียดนะฮะต่างๆเหลือ ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถ้าคุณหนึ่งมองข้ามได้มัน happy แน่นอนครับในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงในเรื่องของช่วงเรื่องฟลุกๆเกิดขึ้นสำหรับคุณหนึ่งเพราะฉะนั้นมีโอกาสก็รีบคว้าไว้นะครับคำจำกัดความของคุณหนึ่งก็คือมีโชคดีแต่เหนื่อยใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจิตใจมันอาจจะดูไม่เต็มที่ไม่แข็งแรงแต่ก็มักจะได้กำลังใจจากคนรอบข้างเสมอๆขอให้คุณหนึ่งสู้ต่อนะครับเพราะกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือคำจำกัดความตั้งแต่เลขศูนย์จนถึงเลขหนึ่งเรียบร้อยลงไปแล้วไปกันอย่างรวดเร็วเร็วไปไหมครับถ้าไม่ทันยังไงลองย้อนกลับมาฟังได้เสมอนะฮะใครในบ้านเป็นแบบนี้ไหมรบกวนทุกท่านคอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาต่อยอดให้กับหมอเบิ้ลและทีมงานดูดวงโหราปัณยิ้มว่ามันถูกหรือเปล่าใช่ไหมแม่นไหมหรือว่าไม่ใช่อย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เพื่อจะนำไปต่อยอดและพัฒนาไปด้วยกันนะครับถ้าอยากเห็นหมอเบิ้ลดูดวงโหราปัณยิ้มพัฒนาไปเรื่อยๆรบกวนขอความเห็นและคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนี้ด้วยนะจ๊ะนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะฮะและฝากไว้สุดท้ายนะครับคิดดีพูดดีทำดีสุดท้ายสิ่งดีๆจะย่อมเกิดกับคุณทุกท่านเสมอคุณเชื่อแบบนั้นไหมล่ะฮะถ้าเชื่อแบบนั้นก็คือเชื่อแบบเดียวอย่างที่หมอเบิ้ลเชื่อไปกันละครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปอย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารต่อกันสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ